ปาล์มไปเปรี้ยวพาไปเปรี้ยวที่สีลม พาไปมูปังๆ หาของกินอร่อยๆ ไปดูกันเลย เดินจาก เอ็ม อาร์ ที สีลมทางออกสองตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นร้านนี้ตั้งอยู่ทางซ้ายมือต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่าเดี๋ยวเลย มีเมนูให้เลือกเยอะมาก ของปาล์มคือบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะคะ
อร่อยที่ว่าป่านน่าจะชอบ ยกมาหาป่านเลย
เกี๊ยวกุ้งคือเลิศค่ะ อร่อยมาก
ยังไง อร่อย เก่งมากมึง หน้ามึง
เหมือนเราถ่ายรีวิวเลย
ไม่หน้าหน้าที่แบบว่าอร่อยที่เหมือนแบบอร่อยปลอมๆอ่ะอร่อยแบบไม่จริง
อร่อยจริง
โอเคโอเค อันนี้เรียกว่าอะไรนะ จำได้ไหมว่าเจอสั่ง
จำไม่ได้มันยาวๆอ่ะ
โอ้โหก็
อะไรฮ่องเต้ฮ่องเต้อ่ะ
ฮ่องเต้ฮ่องเต้ อ๋ออุ้ยเส้นเยอะอยู่นะแล้วคุณจะสั่งข้าวเพิ่มเออ
อู้มาไหมหิว
พอกินเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่วัดแขกนั่งวินมา ห้าสิบ บาท ต้องโชว์ผลฉีดวัคซีนด้วยนะ ข้างๆวัดก็จะมีร้านขายพวงมาลัยให้เราเลือกซื้อเยอะมาก ถ้าใครไม่ได้เตรียมมานะคะ หรือซื้อของในวัดก็ได้มีเหมือนกัน แล้วเราก็มาซื้อชุดบูชา หกสิบ บาทนะคะ หรือใครเตรียมมาก็ขอพานเขาได้นะ มูเรื่องความรักก็ปังจะมูเรื่องงานก็ปังไม่แพ้กัน
เราถวายของข้างในเสร็จแล้วเขาก็จะให้น้ำมา น่าจะตรงนี้เลยแล้วที่ต่อไปเราจะมาขอพรคือตรงนี้ไฮไลท์เลย
ตรงนี้ก็คือเราจะเอากระเป๋าตังไปวนรอบๆตะเกียงไฟประมาณแปดรอบนะคะ เพื่อเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าและ
อาบน้ำเถอะ อะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย
ปาล์มแนะนำว่าให้พกกระดาษเช็ดชู่ไปเยอะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนมาก ดูจากเหงื่อปาล์มก็น่าจะรู้แล้วว่าไม่รอดค่ะ แล้วเราก็จะได้การ์ดมาด้วยนะ แต่ละใบก็จะมีความหมายที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ร้าน Luka ห่างจากวัดแขกประมาณ สามร้อย เมตร แอบกระซิบว่าถ้ามาร้านเนี้ยต้องจองเพราะว่าคิวแน่นมาก พนักงานที่นี่จะสื่อสารกับเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ขยับก่อน เขาต้องกินแล้วนะ อุ้ย ชามะนาวอ่ะ <laughs> กินชามะนาวอ่ะ
มันไม่มีพิเศษไม่มีอะไรหรอ
มันหอมมันหอมกลิ่นชา แล้วมันก็ได้รสชาติแบบมะนาวแบบชัดเจนแต่อร่อยนะเอาจริงหอมกลิ่นชามาก เดี๋ยวดูหลายรอบจังอะ อร่อยหรือว่าอะไรเอาดีๆ
ชอบชอบกินกาแฟอย่างนี้
จริงเหรอ
ชอบกินกาแฟแพงๆแบบนี้
กินอะไรแบบนี้
อยู่ไหม
ไม่โฟกัสเออ
อร่อยนะอุ่นๆอยู่เลย ไม่หวาน
จริงไม่หวาน
อะไรฮะ
อร่อยมาก เดี๋ยวกาแฟ
เป็นไงคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยสองคนนี้เราทำหน้าอร่อยนี่เหมือนไม่อร่อยอ่ะ
ไม่แล้วช็อต คือแบบช็อตเดียวรู้เรื่องอ่ะ
ตื่นเนาะ
ตื่นเลยอ่ะ
แล้วสุดท้ายนี้ปาล์มจะไปเปรี้ยวที่ไหนอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะ